สวัสดี วันนี้เราจะไม่ทำอะไร
อืม
<laughs> ทำไมทำหน้ากันนะ
เมียอยากกินกล้วยเชื่อม เดี๋ยวไปตัดกล้วยมันก่อนเอามาเชื่อม
พร้อมกับลูกสมุนบอดี้การ์ดสองตัว ขาวและเทา พร้อมกับ จึง
คุณย่าจิตตา
ไปเบนเบนมานี่ลูก
บังบังบังซีน
เบนเอ้ยมานี่เร็ว เยี่ยวมันชอบเยี่ยวนี่ หกหกเอ้ยหกมานี่ลูกเบนมาโอ้ยเบนมาเก่งว่ะ
ผมก็เก่งนะย่า นี่
หกก็เก่งเบนก็เก่งเห็นไหมกำลังเหลืองอ่ะ
ฮะ
แม่ฟันมึงรับ
นี่เอ้า ลูกน้องมาหาอีกตัวแล้ว
ตามวันนี้เอามา
ตังออกมานี่
มา
ตังมานี่มาแม่เลย
เดี๋ยวนอนรอดีกว่า
คนต้นไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจับหางมันจับหางมันเลย
มาปล่อย
โอ้โหเดี๋ยวนับกันสิสิสิวะ
โอ้ ใหญ่ดีจัง
ดูที่ไหนรอหวีที่สองไปแล้วหวีแรกหมดไปแล้ว
นกกินไง
เออหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทางถอยลูก
สิบหวีพอดีพอพอไม่ต้องฟันแล้ว
ฮะ
พอ มันอยู่ในคลองนั่นแหละมาช่วยกันแบก
ไว้งี้เลยเหรอ
เย้ จะได้กินกล้วยเชื่อมแล้วจ้า
ไม่ไม่ไม่แม่ถอย
นั่นช่วยกันหาม
แม่ถือแม่ถือ
ไม่ได้หามก็เดินเปื้อนเสื้อ
แม่ถือ มานี่ มานี่เร็วดูวิ่งเข้าขากันสั้น
แปดลูก
สวยมาก
แปดลูกสอง
ทำไมมานั่งตากแดดล่ะ
แล้วจะใช้ไหม ใช้จริงเหรอ
ให้หนูจะเอาไปทำไม
ได้มาแล้ว นี่ค่ะ กล้วยเชื่อมจากสวนบ้านเราเองค่ะ โอ๊ต กล้วยเชื่อมจ้ะ
ที่ไปตัดเมื่อกี้
ใช่ เธออุตส่าห์ไปตัด ลีลาเยอะอยู่นะเราอะไงมั่ง แม่ทำ
อร่อย
<laughs> ถ้าหนูทำอะ
หมาไปแดกแข็งโป๊กหวานเจี๊ยบขึ้นสมองเป็นเบาหวานตายซะมั้งกูน่ะ
โคตรจริงใจ แม่ทำอันเนี้ย
อร่อยมากเลยแม่ทำไมแม่ทำอาหารอร่อยขนาดนี้ครับ
อืม
ก็กินเยอะ
แต่จริงๆนะหนูทำ
ๆหมาก็แก่แข็งก็แข็งเบาหวานนี่ไงหวานเยี่ยม
อ่ะอ้วกใส่มือมา
เออ อร่อย
สรุปอร่อยนะ
ไม่หวานมาก มันจะเป็นอมเปรี้ยวนิด
ฮะ
ๆอมฝาดฝาดไง
กินยังไงให้มันอมเปรี้ยว อ๋อใช่ ฝาดนิดๆ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
ฝาดนี้ แล้วมันก็ไม่ได้หวานมาก แล้วมันยังเป็นก้อนอยู่เลย
อืม อร่อยปะล่ะ
มันหนึบ
นั่นหนูชอบกินแบบเนี้ยหนึบๆอร่อย